แอร์ไม่เย็นครับ คอมไม่น่าทำงาน เดี๋ยวดูก่อนเป็นเพราะอะไร วัดดูซิ overload ดังครับ overload ไม่เสีย วัดความต้านทานขดลวดของคอมแอร์ได้ 3.6 ดำแดง 3.6 ดำน้ำเงิน 5.2 3.6 ก็ 5.2 จะต้องได้ 6 แล้วก็วัดแดงน้ำเงิน แดงน้ำเงินได้ 7.0 7 จุดก็ใกล้เคียงครับ เพราะว่า 3.6 กับ 5 จะได้ 8 กว่าแสดงว่าตัวนี้ไม่ได้เสีย เดี๋ยวเช็คตัวอื่น ปา 40 ไมโคร เมื่อกี้มันตัดนะครับ มันตัด มันสตาร์ทไม่ออก ไม่รู้คอมพังหรือว่าคาปาพัง รีเลย์ไม่น่าใช่ นี่ครับ ได้ 5.8 ไมโครนะครับ 5.8 ไมโครเองครับ ตัวนี้ จริงแล้วต้องได้ 40 ไมโครนะครับ นี่ครับ ได้ 40 ไมโคร คาปาเสีย ครับ นี่ครับ เมื่อสักครู่นี้ เราลองเสียบไฟดูแล้วตัดนะครับ ตัดสรุปเราสงสัยไม่คอมเพรสเซอร์กับคาปาครับ คาปาตัวนี้ 40 ไมโครนะครับ เห็นไหมครับ 40 UF แต่นี่วัดได้แค่ 5.6 ไมโครแสดงว่าคาปาเสีย นี่ครับ ลองดูนะครับนี่ คาปาเสีย เดี๋ยวดูว่าคอมทำงานหรือไม่ทำงานครับ ดูกระแสก่อน เสียบ ใช้ได้นะครับ คอมทำงาน คอมเดินแล้วครับ ตอนนี้คอยร้อน ร้อนแล้วครับ ร้อนแล้วครับ ถูกต้องแต่ว่า นี่ครับ กินกระแสขนาดนี้ถือว่าใช้ได้ครับ คาปาเสียทำให้กินกระแสไฟ 22 แอมป์นะครับ แล้วก็ตัด นี่ครับ เราเปลี่ยนตัวนี้ครับ นี่ กินกระแสประมาณนี้ครับ 3.4 นี่ครับ แอร์เคลื่อนที่ แอร์คอนดิชั่นเคลื่อนที่นะครับ เราเปลี่ยนคาปาตัวนั้นไปครับ ตัวนี้กินกระแสอยู่ประมาณนี้ ถือว่าใช้ได้แล้วครับ ไม่ผิดถูกต้อง